ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสง อาทิตย์ส่อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็อยากจะออกมาพูดถึงเรื่อง มี มีทวดคนหนึ่งนะคะ ทวดทวดผู้หญิงนะคะ เขาออกมาทวงค่า ค่าสร้าง ปู่ปาริจิตนะคะ เขาก็มาถาม เขาพูดประมาณว่า ทวงว่าเงินที่เหลือไปไหน เราแมวก็อยากทราบว่าคุณน่ะไปค้างอยู่ท่อน้ำทิ้งตัวไหน ที่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าลุงพลเขาไปจ่ายอะไรมาบ้างเขาแจกแจงหมดแล้วทุกอย่าง ไปอุดอยู่ท่อน้ำทิ้ง พอผุดออกมาได้ก็มาพูดเอาพูดเอา แม่ โตมาได้ยังไงแก่ แก่จนว่าข้างล่างนี่เป็นเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อยากจะบอกว่า จะพูดอะไรอ่ะ เอาข้อมูลให้มันจริงๆ จะถล่มลุงพลอะไรอ่ะ เอาข้อมูลจริงๆ <coughs> ออกมาพูดแบบโอ้โหไม่คิดเลย นั่งนั่งพูด ทวงถามอยากจะทราบว่าคุณบริจาคเท่าไหร่ค่าที่สร้างอ่ะ <coughs> เอาเวลาไปอยู่ไปหาผัวดีกว่าไหม เห็นบอกว่าไม่มีผัวจะมีคู่ไหมอะไรไหม เป็นเป็นอะไรนักหนา เป็นอะไรนักหนาอยากจะทราบ ติดเชื้อ ติดเชื้อยุงลาย เป็นญาติกับยุงลาย แม่ออกมาทวง ค่าสร้างปู่ปาราริจิต คิดได้ยังไง แก่จะตายหาแล้ว ให้ให้ ให้ไอตัวลายมัน ใส่ความคิดลงในสมอง <coughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆ โอ้ไปฟังไปดูไม่ใช่อยากไปดูนะ ไปไปดูว่า โอ้ เขามีความคิดเห็นยังไงว่าอะไรนะ เอาไปเอามา โอ้ สมองมีแต่ฟางล้วนๆอ่ะ บอกให้จะกินเยอะฟางอ่ะ กินปลาเยอะๆ แก่แล้วแก่ให้มีคุณภาพ แก่ให้ลูกหลานนับถือ แก่ให้คนเขามาเข้ามาด่า อยู่ไม่ค่อยนิ่งค่ะ <laughs> นิสัย ไม่รู้จะไม่รู้ว่า ตอนช่วงที่ว่าลุงพลเขาไปจ่ายภาษงภาษีอะไรเขาแจกแจงอะไรนี่ คุณไปอยู่อยู่รูไหน ไปตันอยู่ตรงไหนหรือมันยังไม่มีคนสาดน้ำเข้ามา ยังไม่มีคนสาดน้ำให้หลุดออกมาจากท่อพอหลุดออกมาจากท่อปุ๊บเอาทันที ยังไม่รู้อีโหนอีเหน่พูดทวงจังบริจาคเท่าไหร่ เราก็บริจาคไม่เห็นไม่เห็นต้องพูดเลย การทำบุญยกมือทุ่มหัวไปแล้ว เขาจะไปทำอะไรยังไงปล่อยเขาไป นี่ไม่ใช่บริจาคมานั่งแพร่มแสมแพรม ขอให้ได้พูดอยากมีกระแส ฉันน่ะไม่อยากมีกระแสหรอกฉันไม่ต้องดิ้นรนอะไรอยู่สบายสบาย ทำช่องทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำแบบอยากคุยกับเพื่อนฝูงเอาคนน้ำดีหัวสมองคิดเหมือนกัน ไอ้ประเภทที่ว่า ให้คนอื่นเอาฟางมาใส่ให้ในสมองอ่ะอย่าไปติดตามอย่าไปฟัง แล้วคนที่เข้าไปฟังนะก็เอออห่อหมกโอ้โห เลย ไม่มีสมอง ดูคนต้องดูดูให้ดี บางคนพูดโอ้ยพูดดีเอาอย่างงู้นอย่างนี้การทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่อย่ามาทวงบุญคุณ พูดพูดเห็นแก่ได้พูดตามคนอื่นเขาคิดเองไม่เป็นเหรอ อยากจะมาพูดอยากจะมาบอกเตือนสติถ้าอยู่ใกล้ๆอยากจะเคาะหัวเหมือนหลวงพ่อคูณเนี่ย เอาสมองมันกลับมาคิดให้ดี ก่อนจะพูดอะไรคิดก่อนตึกตรองก่อนเป็นผู้ใหญ่แล้วแก่แล้ว โอ้ยเอาเวลาไปลดน้ำหนักให้หุ่นสวยๆนะคะนี่คือความหวังดีของอีแมวนี่นางแมวนะคะ ฉันฉัน อยากฉันหมั่นไส้มากเลยฉันเห็นพูดแล้วโอ้โหว่าลุงนี่เงินค่าค่าที่เหลือจาก สร้างองค์ปู่ไปไหนอะไรนี่ กลับไปย้อนดูทุกๆอย่างนะไปย้อนดูทุกคลิป อยากจะฝากถึง เออ เอ่ออะไรอยากพูดว่าอะไรดีนะ ริ้วล้อค่ะริ้วล้อของยุงลายนะคะ ตรงนี้ใครที่รู้ก็ช่วยไปบอกเขาด้วยนะ มีอะไรไม่จำเป็นนะโทรได้เขาบอกอย่างนี้เวลาของเขาก็โทรได้อย่างแม่ก็โทรได้เหมือนกัน เราไม่เก่งแต่เราไม่ถอยนะคะอืมฉันชอบฉันชอบคนของแท้ฉันไม่ชอบไอ้พวกขี้โม้ ขี้โม้นี่ไปไกลๆโอเคคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสิ่งไหนที่แม่ทำไม่ดีก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะแต่อยากจะมาพูด อ่าอีตัวที่หลุดออกมาจากท่อน้ำทิ้งอะค่ะว่าลุงจะมาทวงเงินค่า ค่า ค่าสร้างปู่ปริจิตร กลับลงท่อไปเหมือนเดิมนะคะโอเคคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ